เลขสามเก้าห้านะจับจับเลขจับได้นะ เออนี่เห็นไหม เก้าห้าสามนี่ผมจับได้ ไม่ลอกใครอยู่แล้วผมไม่ลอกใครอยู่แล้ว นี่ นี่เห็นไหมห้าเก้าสาม ขอบล็อกมิจฉาชีพก่อนนะมันหลายมิจฉาชีพนี่พวกพวกที่บอกว่าคนนั้นเก่งคนนี้เก่งนะครับขอบล็อกก่อนนี่ ดูทันที่ได้เลยนี่ข้างบนนี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ เดี๋ยวให้เบิ้ง แสง นี่เจ็ดกุมภาเวลาสามทุ่มสิบเจ็ดก่อนผมเดินทางนี่ผมจับลูกปิงปองได้ห้าสามเก้าแล้วผมก็เอามาใส่ในชุดแล้วเมื่อเช้าผมก็ย้ำนะคนดูพันสองผมย้ำแล้วนะในสายด่วนก็มีครับในสายด่วนก็มีเพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกันผมยังบอกเลยไปย้อนคลิปได้เลยไปย้อนดูคลิปได้เลยผมยังบอกเลยว่าเลขปิงปองปู่นิลการนี่ผมลงให้ด้วยไม่ใช่ผมไม่ลงให้ผมลงให้ตั้งหลายวันแล้วรัฐบาลผมให้ตั้งแต่ลงตั้งแต่สิบสี่นี่ คลิปเรียวผมก็ทำเห็นไหมนี่ ดูไม่เชื่อนี่ แล้วอันนี้เห็นไหมผมลงให้สองวันที่แล้วคนดูพันหนึ่ง คนดูตกใจหนึ่งพันนี่ห้า ห้าเก้าสามนี่ห้าเก้าสามห้าหกสามนี่แล้วผมบอกให้ตัดเล่น แล้วผมให้ตัดเล่นนี่ในชุดนี้ผมเข้ารูปสามแต่ผมไม่มา แล้ววันนี้ตอนผมไลฟ์สายด่วนนี่ข้างล่างก็มีครับอย่าบอกว่าไม่เห็น มันนี่คนดูสองคนถูกใจสองพันหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ ผมเอามาย้ำให้ห้าเก้าสามเพราะผมบอกแล้วว่ามันเป็นเลขปิงปองปู มันเป็นเลขปิงปองปูนี่ผมบอกแล้วผมย้ำแล้วย้ำย้ำแล้วย้ำหนานะว่าเลขตัวนี้เป็นเลขปิงปองปู แต่อยู่ที่ว่า ดวงจะ มันเข้ากันหรือเปล่าดวงมันจะสมพงกันหรือเปล่า งวดหน้าอั้นแน่นอน ยังไม่ปล่อยครับปล่อยใกล้ๆดูละจังไดก็อั้นถ้าแตกสามตัวแบบเนี้ยสำนักไหนให้แตกสามตัวนะเชื่อเถอะจริงรอบหน้านะน่าจะเป็นเจ๊บอลกับผม คอยดูเถอะ จังไหนก็อั้นเพราะว่าสายด่วนนี่เป๊ะเลย นี่ แบบสุดจริง โอเคนะแม่แม่วันนี้ขอให้โชคดีเฮงๆแต่ว่าสี่สามนี่ออกตามลาวเลย สี่สามนี่ เป็นเลขพี่น้อง เป็นเลขพี่น้องแล้วออกนะมันมาตามหวยลาวเลยเห็นไหมครับหวยลาวออกสองสี่สามสองสองเจ็ดสองสองสองเจ็ดวันนี้รัฐบาลออกสี่สามแล้วก็เก้ายังไหลจริงๆนะครับแล้วก็มาเลขเลขดังเลยเออเก้าห้ามาเลยครับงวดนี้เก้าห้ามาเลยอ่ะใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะขอให้เฮงขอให้รวยงวดหน้าหวยสัญจรที่จังหวัดสงขลา ยาก <laughs> ผมบอกเลยยาก สัญจรเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าถ้าดูจากสถิติอะ ค่ามาบ่อยมากเลยหวยสัญจรเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารอบหน้าเจ้ามืออันแน่นอน มิจฉาชีพนี่เยอะจริงๆนะครับขออนุญาตแบนกันนะพวกที่ไม่รู้จักทำมาหากินเนี่ยที่เที่ยวเที่ยวชอบมาคอมเมนต์ตามแบบ ให้ตามคนนั้นตามคนนี้เก่งจริงไปตั้งเพจเองนะครับสวัสดีครับขอให้โชคดีเฮงรวยๆปังๆเดี๋ยวไปโพสต์ก่อนนะครับ